สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Memorandum ภาคขยายความของสิ่งนี้ที่ระลึกถึง EP นี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในนักบินที่ทรงอิทธิพลที่สุด ในประวัติศาสตร์การบิน Wiley Post เขาเกิดเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน พศ 1898 ในรัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา แม้ตอนเด็กเขาจะไม่ได้มีพื้นฐานทางการบินเลย แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความหลงใหลในฟ้า เขาก็กลายเป็นนักบินคนแรกที่บินรอบโลกคนเดียวได้สำเร็จในปี 1933 ด้วยเวลาเพียง 7 วัน 18 ชั่วโมง 49 นาที ซึ่งถือว่าเร็วมากในยุคนั้น แต่ที่น่าสนใจมากกว่าการเป็นนักบินคนแรกที่บินรอบโลกคือ เขาต้องบินด้วยสายตาข้างเดียว เพราะเขาสูญเสียดวงตาข้างซ้าย จากอุบัติเหตุที่โรงงานน้ำมัน ซึ่งถือเป็นข้อจำกัด แต่กลับไม่ทำให้เขาหยุดฝัน นอกจากจะเป็นนักบินที่สร้างสถิติ เขายังเป็นนักประดิษฐ์ที่พัฒนาชุดแรงดันสำหรับนักบิน เพื่อให้สามารถบินในระดับความสูงที่สูงขึ้นได้อย่างปลอดภัย ชุดแรงดันนี้คือพื้นฐานของชุดนักบิน และนักบินอวกาศในยุคปัจจุบันเลยค่ะ ชีวิตเขาจบลงในวันที่ 15 สิงหาคม พศ 1935 จากอุบัติเหตุเครื่องบินตกใน阿拉สกาขณะทำภารกิจสำรวจเส้นทางบินใหม่ๆ พร้อมเพื่อนสนิท วิลโรเจอร์ นักแสดงตลก ตอนนี้เราจะมาลงลึกในเรื่องราวที่ทำให้ Wiley Post กลายเป็น The Father of High Altitude Flight และนักบินตำนานที่โลกจดจำค่ะ หลังจากสูญเสียดวงตาซ้ายจากอุบัติเหตุในโรงงานน้ำมัน เขาไม่ได้ยอมแพ้หรือถอยหนี กลับมุ่งมั่นเรียนรู้การบินจนเชี่ยวชาญ จนกลายเป็นหนึ่งในนักบินที่เก่งที่สุดในโลก ในปีคศ 1933 Wiley Post บินรอบโลกคนเดียวได้สำเร็จ โดยเครื่องบินล็อกฮีดเวกาชื่อวินนี่เมย์โดยใช้เวลาเพียง 7 วัน 18 ชั่วโมง 49 นาที ซึ่งถือว่าเร็วมากในยุคนั้น เครื่องบินล็อกฮีดเวกาวินนี่เมย์ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินทั่วไป แต่มันถูกดัดแปลงและปรับแต่งโดย Wiley Post เอง เพื่อรองรับการบินระยะไกล และบินที่ระดับความสูงกว่าเครื่องบินทั่วไป Wiley Post เป็นผู้บุกเบิกการออกแบบชุดแรงดันที่ช่วยให้นักบินสามารถทนต่อแรงดันอากาศต่ำในระดับความสูงมากกว่า 50,000 ฟีตได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีชุดนักอวกาศในอนาคตเลยทีเดียวค่ะ การบินในระดับความสูงมากในยุคนั้นถือเป็นเรื่องอันตรายมาก เขาต้องเผชิญกับอาการออกซิเจนพร่องและแรงดันบีบอัดหลายครั้ง แต่เขายอมเสี่ยงเพื่อค้นคว้าและพัฒนาเทคโนโลยีการบิน Wiley Post ไม่ได้แค่เป็นนักบิน แต่ยังเป็นผู้ดัดแปลงเครื่องบิน และออกแบบชุดแรงดันด้วยตัวเอง นี่คือภาพของนักบินนักประดิษฐ์ที่ผสมผสานความรู้และความกล้าหาญเข้าด้วยกัน วิลโรเจอร์เป็นเพื่อนสนิทของเขา และยังเป็นนักแสดงตลกชื่อดัง พวกเขาเดินทางด้วยกันในภารกิจสำรวจทางอากาศใน阿拉สกา ซึ่งเป็นภารกิจที่สร้างความหวังว่าจะช่วยเปิดเส้นทางการบินใหม่ๆ เขาเคยได้กล่าวไว้ว่า "The urge to fly is an urge to escape from the ordinary." ความอยากบินคือความอยากหนีออกจากความธรรมดา เป็นคำพูดที่สะท้อนถึงจิตใจของนักบิน ผู้ไม่เคยหยุดฝันและแสวงหาความท้าทายใหม่ๆ ชีวิตของ Wiley Post สอนเราว่าข้อจำกัดทางการร่างกาย หรืออุปสรรค ไม่ใช่สิ่งที่จะหยุดยั้งความฝัน หากเรากล้าลุกขึ้นสู้ และไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเอื้อม เทคโนโลยีชุดแรงดันและวิธีการบินของเขาเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนา การบินในยุคถัดมา รวมถึงแรงบันดาลใจที่เขามอบให้กับนักบินรุ่นหลัง และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก เรื่องราวของ Wiley Post ไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวของนักบินผู้กล้าหาญ แต่ยังเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับทุกคนว่า ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดก็ตาม หากเรามีใจมุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลความเอื้อม เพื่อนๆ ลองนำเรื่องราวของเขาไปเป็นแรงผลักดันในการทำตามฝันของตนเองนะคะ แม้จะเจอปัญหาหรือความล้มเหลว แต่อย่าลืมว่าทุกความล้มเหลว คือบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตขึ้น ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณที่ร่วมระลึกถึงเรื่องราวดีๆ กับเราในวันนี้ และร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ